พบกันอีกครั้งวันที่ สิบแปด ครับ วันนี้เอ่อ test น้ำยาฉีดปลวกนะ ระบบท่อฉีดปลวก นะครับ ก็ test กันมาหลายรอบแล้ว ก็ยังไม่ค่อยดี แต่ว่าอันนี้ ตรงมุมนี้นะครับเอ่อตรงมุม นะก็คือเข้ามุมได้ อ่าฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็โอเคเข้ามุมได้นะครับ ก็เอ่อตรงนี้ระยะห้าสิบนะ จริงๆถ้าตรงนู้นมันฟุ้งนะครับเนี่ยฟุ้งโอเค อืมแต่ตรงนี้เนี่ยไม่ฟุ้งนะแต่ว่าก็ ยังถือว่าก็ก็ดีกว่า ดีกว่าเมื่อกี้ตรงมุมเนี่ยไม่เข้าเลย ผมว่าตรงมุมนี่ไม่เข้านะ อ่ามุมนี้ก็พอได้นะแต่ว่าจริงๆถ้า จะให้ดีเนี่ยมันก็ควรจะเข้า อ่าตรงนู้นด้วยนะครับอันนี้ก็ไล่ test ทีละ ทีละจุดแล้วก็ให้เขาปรับไปนะครับอ่า แต่ว่าไอ้บ่อนู่นนะบ่อเล็กๆนะอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆคือสายไม่ยาวอ่ะ ก็คือฟุ้งกระจายดีมากนะครับ อันนี้ก็พอพอได้นะ พอสายมันไกลๆยาวๆ มันก็ไม่ค่อยจะฟุ้งเท่าไหร่นะแต่ก็ยังดีกว่าเมื่อกี้คือ ตรงหัวมุมเนี่ย หัวมุมนี้ไปไม่ถึงเลย ไปไม่ถึงเลยนะอันนี้ก็ต้องเป็นความรู้สำหรับเจ้าของบ้านนะครับสำคัญมาก เอ่อต้อง test แล้วก็ถามเขาด้วยว่า แรงดันที่เขาใช้อัดตอนที่ test เนี่ยเท่าไหร่ เวลาที่เขามาอัดน้ำยาต้องให้แรงดัน อ่าเท่านั้นด้วยนะไม่งั้นมันจะไม่ถึงนะมันก็แบบย้อยนิดเดียวอย่างนี้นะครับ อ่าเพราะว่ามันมองไม่เห็นละพอเราปิดพื้นมองไม่เห็นละนะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งนะครับ เอ่อเพราะว่าพอเราปิดมองไม่เห็นเราก็ไม่สามารถตรวจวัดได้ ก็ต้องอาศัยว่าแรงดันเท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวเขาจะ test ไปเรื่อยๆนะครับ เรา test ทุกบ่อเพราะว่าบางทีสายมันรั่วแล้วเราไม่รู้เนาะมันก็อาจจะไม่ดีอ่า เดี๋ยวคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ อานุ่นทีมงานก็ ไปอัดมาจากท้ายท้ายบ้านหลังบ้านเนาะอืมแต่บ่อนี้โอเคมากเลยเพราะว่ามันเล็กนะแล้วก็หัวมันน้อย พอหัวสปริงเกิลมันเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็เริ่มไม่ทันนะแต่จริงๆแล้ว ก็น่าจะเป็นที่แรงอัดนะแรงอัดแล้วก็ปริมาตร ต่อหนึ่งนาทีอะไรเงี้ยเขาเครื่องมันอัดได้มากน้อยแค่ไหนนะแต่จริงๆถ้า ปริมาตรสูงๆก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรครับ ก็เน้นที่เครื่องอัดแหละ อ่ะงั้นคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนนะครับ